ขออภัยด้วยนะครับ อาจจะมีอาจจะมีเสียงรบกวนสักนิดนึงนะครับ โอ้โห เล่นเครื่องบินไทยเวียดเจ็ต เวียดไทยเว็บ เจ็ตแอร์หน่อย จัดไปครับผม โอเค โอ้โห วันนี้ผมทำหลายคลิปเลยนะเนี่ย ทำเยอะมากเลย จัดไปครับ ไทยเวียดเจ็ตครับ ไทยเวียดเจ็ตนะครับ ส่วนมากก็จะอยู่ในเหล่า Airbus นะครับ เอาไปเลยครับ Airbus เอ สาม สอง หนึ่ง วันนะ เอาเป็นไทยเวียดเจ็ตนะ ไม่เอาเวียดเจ็ตเฉยๆนะครับ จัดไปครับ โอเคผมเอาเป็นไทยเวียดเจ็ตนิวนะครับ ว้าวนะครับ ขึ้นจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ L go to ท่าอากาศยาน ย่างกุ้งนะ หิวเลย ย่างกุ้ง อือหือ อาจจะมีเสียงรบกวน ขออภัยด้วยนะครับ ผมปิดให้เยอะที่สุดแล้ว โอเคนะครับ จัดไปครับ โอเคสมาสเพลง ขึ้นโหมดของ โอเค จัดไปครับ อ้อนเจ็บเลย เอ้ย ไม่ใช่เว็บบังคับวิทยุนะ นี่อาจจะเป็นแบบ เป็นแฟนคลับ เป็น เอฟ ซี
Ground, Echo Kilo three seven nine, request startup.
อาจจะมี ให้แบบ สมัครสมาชิกสักนิดหนึ่งก็อาจจะได้
Echo Kilo three seven nine, startup approved.
ครับ แต่ผู้ ติดตามยังไม่ถึง
Report when ready to taxi.
ยังไม่ถึงนะครับ ถ้าเกิดผู้ติดตามนะครับ
Wilco.
ครบ หนึ่งพัน คนนี่ผมสามารถไลฟ์สดเล่นเกมอะไรได้เลย แต่ไลฟ์สดแบบ ชั่วโมงสองชั่วโมง นะ ก็เอาผู้ติดตามให้ถึงพันคนผมจะสามารถไลฟ์สดได้ นะ ครบนะครับ ไม่อยากขับนะครับ ไม่อยากขับก็ไปที่เกตเลย เอ้ย ไปที่รันเวย์สิ เช็คก่อน โอเค ลมไม่เยอะมาก ยังมองเห็นยังดียังดี โอเค ตึ๊บ แฟบวันแบบจัดไปครับผม
Flaps.
เดียว
Full establish runway
อ่า
one nine right.
ยังไม่ได้เปิดคลิปเลย
Tango Victor Juliet one three five, wind zero seven two degrees four knots.
เราก็ไล่
Clear to land runway one nine right.
เรื่อยๆนะ สุดแล้ว
Clear to land runway one nine right.
สวยมากเลยอะตอนนี้
Eighty knots.
ก็ มีเครื่อง ขึ้น ฟ้า แล้วแล้ว
Positive rate.
เดี๋ยว
Gear up.
อืม ลองบินกลับกัน
Don't sink. Too low terrain. Don't sink. Too low terrain.
โอ้
Don't sink.
ขึ้น
Too low terrain.
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน ให้ลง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 
Flaps.
โอเคครับต่อไป กด landing ไปเลยนะครับเพื่อไม่ให้รอช้านะครับไม่อยากบินไฟเต็มนะครับผู้ติดตามไม่ถึงนะครับ นี่ ไป short landing จะได้เห็น ท่าอากาศยานกุ้งย่างแหม เล่นย่างกุ้ง
Gear down.
ใส่
Will establish runway zero three.
เจ็ดสิบ
Eight Mike five zero zero six seven wind three one zero degrees one knots.
ที่บินครับก็ เอาเบรกนะ
Clear to land runway zero three.
ใส่ อันอันนี้คือกรณี
Clear to land runway zero three.
One thousand.
ลงแล้วก็ เบรกมันไปเลย วันเตาเส้นแล้วครับโอ้ โอ้โหขับเครื่องบิน แบบ
Spoilers.
ขับไม่เป็นนะครับ
Five hundred. Four hundred.
โฟร์ฮันเดรเอาสวยแล้ว
Three hundred.
เชิดก่อนเชิดก่อน นะครับ โอเคนะครับโอ้โหทำไมรันเวย์มันสั้นเนี่ย
Minimum. Two hundred.
two hundred นะครับ
Hundred above. One hundred.
one hundred fifty forty
Seventy, sixty, fifty, forty, thirty, twenty. Retard.
ผมลงจอดไปสวยๆแบบเขาไม่ได้
Retard.
โอเคนะ ท่าอากาศยานย่าง กุ้งย่าง หรือกุ้งโดนย่าง โอ้ โอเคนะผมขอปรับเป็นตอนเช้านะทุกคนจะได้เห็น ภาพนะครับ ว่ามันสวยมากเลยนะไทยเวียดเจ็ตว้าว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  โอเคครับ จัดนะครับผมโอ้โห สวยมากครับว้าวว้าวว้าวเลย ว้าวเลย
Spoilers.
อ่ะไวเลอร์ก็ไม่เปิดนี่หว่า
Spoilers.
ไปไปตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ต้องเบรกนะครับผมจะจัดแบบจัดดิฟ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  สักนิดนึงนะครับ ที่แบบไม่ได้แบบนี้ ไม่ถึงแล้ว ใช่เป็น โอ้แล้วครับทุกคนจะขึ้นแล้วเรียกนะไปก่อน โอเคนะครับลงไปก่อนนะครับ พี่น้อง แล้วก็จอดได้แบบสวยๆนะครับ โอ้โห แต่ว่าเก่งไม่เก่งเท่ากับกัปตัน วิทยุเปิดได้อยู่ โอเค โอเคนะครับง่ายๆครับ ก็รถบังคับวิทยุนี่แฟนคลับไม่ใช่แฟนคลับ เลยนะก็ ติดตามมาเรื่อยๆนะครับ ขอขออภัยนะครับ ติดตามมาเรื่อยๆนะครับ ไม่แน่ถ้าเกิดผมมีสมาชิก คุณคุณกดสมาชิกนะคุณอาจจะได้สิทธิพิเศษอย่างอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย